กราบสวัสดีท่านประธานในพิธี นางสาวซาราห์ บินเยาะรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รุ่น ยี่สิบเอ็ด ทุกท่านที่อยู่ และก็ ตูมนะครับ เวลานี้จะเป็นพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด โดยท่าน รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางสาวซาราห์ บินเยาะให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ นางกิตสุดามงคลนาวิน ผู้อำนวยการสถาบันพระ prachabodi กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดฝึกอบรมครั้งนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และเอ่อแขกผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็น้องๆที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรนพมพมรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดิฉันในนามของสถาบันพระ prachabodi ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ การจัดฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานตามขีดสมรรถนะ มีศักยภาพในการปฏิบัติงาน มีความเชี่ยวชาญ บุคลิกภาพที่ดี มองเห็นมุมมองใหม่ในการทำงานด้านสังคม ยืดหยุ่น บูรณาการการทำงานร่วมกัน และสามารถทำงานทดแทนกันได้ หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมมาแล้วจำนวน ยี่สิบ รุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา สิบสอง วันทำการ ณ สถาบันพระ prachabodi อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ห้องประชุมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สถานที่พักและสถานที่ราชการ ในเขตกรุงเทพมหานคร หรือต่างจังหวัดของผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ปรับปรุงรายละเอียดหัวข้อวิชาและกิจกรรม ให้เหมาะสมกับรูปแบบการฝึกอบรมแบบออนไลน์ และการให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning แบ่งเนื้อหาหลักสูตรตามการพัฒนาสมรรถนะ และทักษะด้านดิจิทัลนะคะ รวมทั้งหมด หก หมวดวิชา จำนวน ห้าสิบสาม ชั่วโมง ประกอบด้วย หนึ่ง หมวดวิชาการมุ่งผลสัมฤทธิ์จำนวน แปด ชั่วโมง สอง หมวดวิชาบริการที่ดีจำนวน เก้า ชั่วโมง สาม หมวดวิชาการสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพจำนวน สิบสอง ชั่วโมง สี่ หมวดวิชาการยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรมจำนวน หก ชั่วโมง ห้า หมวดวิชาการทำงานเป็นทีมจำนวน สิบสอง ชั่วโมง หก หมวดวิชาทักษะด้านดิจิทัลจำนวน หก ชั่วโมง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วยข้าราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการที่บรรจุมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี ประเภททั่วไประดับชำนาญงาน และประเภทวิชาการระดับชำนาญการที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่เกิน สี่ ปี บุคลากรการเคหะแห่งชาติ และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แบ่งเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงจำนวน หกสิบสอง คน กรมกิจการเด็กและเยาวชนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนกรมกิจการผู้สูงอายุจำนวน สอง คน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจำนวน สิบเก้า คน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน สิบ คน การเคหะแห่งชาติจำนวน สอง คน และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจำนวน หนึ่ง คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านปลัดรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กรุณากล่าวเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมรุ่นที่ สิบเอ็ด ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผอค่ะเรียนผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะผู้อำนวยการสถาบัน prachabodi นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกท่านนะคะก็วันนี้ เป็นโอกาสดีนะคะได้มาพบเจอพวกเราครึ่งหนึ่งที่ข้อหนึ่งเท่าไหร่จำนวนทั้งหมด ในห้องสามสิบ ก็เศษหนึ่งส่วนสามเนาะที่ได้เจอกันตัวเป็นๆที่เหลือก็อยู่ในซูมนะคะก็เป็นเรื่องปกติของการประชุมอบรมนะคะใช้ออนไลน์ไปด้วยเหตุว่างบประมาณไม่เพียงพออันที่สองพวกเราเองที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางเข้ามาแล้วก็พูดง่ายๆว่าเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะเหมือนคนสมัยก่อนเลยนะคะต้องเรียนด้วยทำงานด้วยตอนนี้ก็ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะกระทรวงเรานะคะถ้าพวกเราได้ติดตามข่าวสารในใน Facebook นะคะเราก็จะเห็นประโยคประโยคนึงที่ท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีได้ได้พูดถึงก็คือว่าให้กระทรวงการพัฒนาสังคมเปลี่ยนจากงานสังคมสงเคราะห์ ให้เป็นงานเรื่องของการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมายนะคะพี่ก็วันๆอยู่คือบังเอิญว่ามันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่หนึ่งก็คือให้กระทรวงการพัฒนาสังคมเปลี่ยน จากการสังคมสงเคราะห์เป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่พูดถึงว่าให้นักสังคมสงเคราะห์ ปรับเปลี่ยน จากการสงเคราะห์จากการทำงานสังคมสงเคราะห์กลายเป็นงานเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเมื่อวานก็เลยโทรไป ไลน์ไปถามทางผอแซดนะคะผอกองสื่อสารว่าเฮ้ยท่านรัฐมนตรีพูดอย่างนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมเราก็ทำสองขานะคะคู่ขนานกันไปขาที่เป็นงานสังคมสงเคราะห์กับขาที่เป็นงานเรื่องของการพัฒนาหรือการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมายนะคะแต่ว่า เราก็รู้นะคะว่าการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้สามารถคนหนึ่งคนไม่สามารถพลิกฟ้า พลิกแผ่นดินได้นะคะมันก็ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจวันนี้นะคะหลักสูตรของนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหลักสูตรหนึ่งที่สำหรับน้องๆนะคะที่รับราชการน่าจะไม่เกินสิบปีไหม ไม่เกินสิบปีนะคะซึ่งยังยังคือพี่มองว่า พี่มองว่ากลุ่มนี้เป็นยังบลัดของกระทรวงพมนะคะเป็น เป็นความหวังนะคะของพวกเรานะคะที่จะมาสืบทอดนะคะในเรื่องดีๆหรือจะมาปรับเปลี่ยนกระทรวงพมนะคะให้เป็นอย่างที่ทางท่านผู้บริหารคาดหวังก็คือเรื่องในในเรื่องการพัฒนาศักยภาพนะคะเพราะฉะนั้นความรู้ที่ได้มาก่อนที่เราจะเข้าฝึกอบรม หมายถึงว่าเป็นความรู้ที่ที่ได้มาจากสถาบันนะคะยังจำได้สมัยเด็กๆนะคะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ครั้งแรก แบบมั่นเต็มที่เพราะว่าตอนเรียนเก่งมากนะได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็แต่ยังไม่ได้เกียรตินิยมนะคะก็คือได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ว่าพยายามทำให้ได้ ปรากฏว่าพอไปถึงหน้างานบรรจุ หนึ่งกันยายนไปถึงปั๊บรุ่นพี่ก็บอกว่าเอาทำเรื่องนี้ไปเขาก็มองดูเราว่าเออเราจะทำได้ไหมฮะเจอเคสเคสหนึ่งมานั่งร้องไห้ทำอะไรไม่ถูก เล่าเล่าพลางร้องไห้พลางเราจะยังไงดีทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ว่าจบ จบเขาเรียกจบมหาลัยแล้วทำงานรับราชการเลยก็ยังทำ เอ็น จี โอ อยู่ สองสาม แห่งแต่วิธีการที่เขามาเขาเรียกอะไรมาเจอกับเราเนี่ยร้องไห้แบบลูกมากลูกแปดคนเราทำไม่ถูกแล้วก็เลยแบบเฮ้ยแล้วมันมีบริการอะไรบ้างที่จะให้คือไปใหม่หมดนะแล้วก็ไอ้เงินสงเคราะห์เมื่อก่อนมันก็ห้าร้อยแปดร้อยเนาะแต่เมื่อก่อนก็เยอะแหละห้าร้อยแปดร้อยเนี่ยเราก็รู้สึกว่า สอบข้อเท็จจริงพลางแล้วก็การสอบข้อเท็จจริงสมัยก่อนเนี่ยมันต้องเขียนอะไรเขียนเป็นอะไรเรียงความไม่ได้ติ๊กเหมือนอย่างนี้นะคะ แล้วทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วความรู้ที่เราได้มาจากสถาบันการศึกษาหรือไอ้จบปริญญาตรีมาเนี่ยมันสามารถมันปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มันไม่สามารถยกเอาทั้งก้อนมาเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ารับการฝึกอบรมตรงนี้เนี่ยนะคะอันนี้หนึ่งเราเรามีความรู้จากเดิมมาสองมันมีความรู้ใหม่ๆซึ่งต้องเรียนอยู่เสมอนะคะถ้าถ้า รุ่นพี่คือ Baby Boom คือเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะจากโทรศัพท์สมัยก่อนโทรศัพท์บ้านนะคะสู่โทรศัพท์มือถืออันขนาดนี้โทรศัพท์มือถือก็โทรอย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวมันใช้ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นวิทยาการมันก้าวก้าวไกลนะคะความรู้มันก็สามารถหาจากที่ไหนได้ทุกที่นะคะทั้งความรู้ที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งความรู้ที่เป็น fake news นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่พวกเราเป็นข้อท้าทายของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานจะต้องศึกษานะคะเรียนรู้ว่า เราจะต้องทำอย่างไรนะคะในคำกล่าวบอกว่าให้เป็นข้าราชการ สี่จุดศูนย์ นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเป็น สี่จุดศูนย์ มันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งมันคงมีการปรับเปลี่ยนเพราะน้ำ เขาเรียกนะ น้ำเก่าหายไปนะคะ ใหม่ก็จะมาอย่างพี่เนี่ยก็พอทันทันกับเทคโนโลยีนะคะอย่างเล่นไลน์เป็นยังเปิด Facebook ได้ยัง search หาข้อมูลข้อมูลใน Google ได้ยังแบบเวลาขับรถในกรุงเทพสามารถที่จะเปิด Google Map พาไปถึงได้โดยที่ไม่หลงทางเอออันนี้ก็ยังแบบได้ครึ่งครึ่งแต่นอกจากนั้นก็ มันก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งที่เราในฐานะที่เป็นคนของกระทรวงพมที่ต้องที่ต้องได้อย่างที่สองนอกจากความรู้แล้วเนี่ย ก็คือ สัมพันธภาพ นะคะต้องมีเครือข่าย ต้องมีเพื่อนในการทำงานเพราะว่า ถ้าเราฟังมันตลอดเวลาเราก็จะรู้ว่าการทำงานด้านสังคมไม่มีใครสามไม่มีกระทรวงใดที่สามารถทำได้จบจบเสร็จภายใน กระทรวงเดียวนะคะมันไม่เหมือนกับสร้างการสร้างสะพานคมนาคมที่เดียว e-bidding หรือทำอะไรต่อไปเสร็จเรียบร้อยก็สร้างเสร็จก็จบแต่เราไม่ใช่ นะคะสองงานสังคมเนี่ยมันต้องต่อเนื่องยาวนานมันไม่ได้จบใน ในระยะสั้นนะคะพี่พยายามมองย้อนดูตัวเองว่า เราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนหนึ่งคนที่โตมาขนาดนี้เนี่ยกว่าจะโตมาขนาดนี้พ่อแม่ต้องเสียพลังงาน เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะ กล่อมเกลากล่อมเกลาเลี้ยงดูเราแล้วก็อบรมสั่งสอนเราให้อยู่ในเลน นะคะที่เป็นคนดีคนดีพอสมควรเนี่ยนะคะ ใช้เวลานานมาก นะและกลุ่มอื่นๆที่เป็นกลุ่มเปราะบางเราซึ่งหนึ่งครอบครัวก็ไม่พร้อม นะคะครอบครัวก็ไม่ได้พร้อมแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ฐานะก็ไม่ดี นะคะแล้วก็ถูกเลี้ยงดูแบบขาดขาดเกินเกินเขาจะไปยังไงอันนี้คือคือจุดสำคัญของพวกเรานั้นหนึ่งเรื่องของสัมพันธภาพกับกับเพื่อนร่วมงานก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะให้พวกเราได้ ได้ อ่าเขาเรียกอะไรนะได้มีการปรับปรุงตัวเองพัฒนานะคะสัมพันธภาพกับเพื่อนร่วมงานสำคัญนะคะจริงๆในประเทศไทยเนี่ยการทำงานที่จะประสบความสำเร็จ ใช้หนังสือไปหนังสือมาไม่ได้ มันต้องใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาอาจจะมากกว่า ที่ที่เป็นหนังสือซึ่งมันต่างจากต่างประเทศนะมัน ฝั่งขนู้นน่ะหนังสือไปโอเคจบแต่ของเรามันต้องอาศัยความรู้จักมักคุ้น นะคะ มีการเคหะไหมคะ ไม่อยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นไม่เล่านะคะ ก็โอเคก็ก็ก็ตรงนี้ก็สำคัญนะคะนอกจากสัมพันธภาพข้างนอกแล้วเนี่ยข้างในเราเองพวกเราซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยนะคะ ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่แน่ต่อไปลักษณะเป็นลักษณะปรับทุกข์เจอหัวหน้าอย่างนั้นเจอเพื่อนร่วมงานอย่างนี้เจองานอะไรที่มันยากๆเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์แลกเปลี่ยนนะคะรวมถึงการนินทาผู้บังคับบัญชาก็ได้ด้วยนะหัวหน้าเราอย่างงู้นหัวหน้าเราอย่างนี้ซึ่งเป็นปกติพี่ว่าอย่างน้อยเป็นถ้าในในภาษาของนักสังคมสงเคราะห์เขาถือว่าเป็นการ ระบายเนาะ เพื่อที่ว่าจะเอาอย่างอื่นมาเติมใหม่ถ้าเกิดมีอยู่เยอะๆโดยที่ไม่ได้ระบายออกพี่ว่าอกแตกตายในภาษาไทยนะฮะหรือว่าเครียดเป็นซึมเศร้าหรือถ้าไม่สามารถปรับตัวตรงนี้ได้มันก็ ลำบากนะคะ ในนี้ก็เห็นแววอยู่หลายคนว่าสามารถที่จะโตเป็น อ่าเป็นใหญ่เป็นโตได้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าอย่างหนึ่งที่ท่านปลัด กังวลก็คือเรื่องความโปร่งใส ในการทำงานว่า ฝึกเรื่องดีๆก่อนเรื่องไม่ดีมันต้องฝึกมันเข้ามาเอง นะคะแต่จะทำยังไงให้เรามีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการ อ่าเขาเรียกอะไร เหมือนน้ำอ่ะที่ต้องย้อนที่ที่ที่ต้องไหลย้อนอ่ะอย่าไหลตามน้ำเพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่ ใจถึง นะคะแล้วก็คิดอะไรไม่ไม่ไม่ ไม่ยาวนะคะรุ่นเราจะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกนะคะ อันนี้ก็ไม่ตอบเหมือนกันอันนี้ก็เรื่องส่วนตัวก็คือคิดแล้วคิดอีกจนบัดนี้ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะบอกพวกเราว่าหนึ่งกับเพื่อนสองเรื่องของตัวเองนะคะพยายามถามว่าคนดีแบบไหนก็มันตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่บอกได้คือเราไม่เบียดเบียนคนอื่น คนอื่นนี่ไม่ใช่แต่คนนะสำนักงานก็ไม่ควรที่จะเบียดเบียน ทำนั้นก็ฝากกับพวกเราในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้การเคลื่อนไปสู่ ประเทศอะไรข้าราชการ ที่จะต้องขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยบางทีความคาดหวังเยอะเนาะว่าจะต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะสมัยพี่บรรจุใหม่ๆไม่มีใครคาดหวังว่าจะให้ทำอย่างเงี้ยคาดหวังอย่างเดียวคือให้เขียนหนังสือราชการได้แต่ตอนนี้หนังสือราชการไม่ต้องร่างแล้วค่ะมันมีให้เราก๊อปวางก๊อปวางอยู่เสมอเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดต่อทำนวัตกรรมยังไงที่แบบ ต้องคิดรูปแบบของการทำงานใหม่ๆเพราะว่าปัญหามันซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอพวกเรา แต่ว่ายังไม่เห็นในซูมเลยค่ะว่าอยู่จังหวัดไหนบ้างขอขอเป็น อันนี้ไงเพราะบางคนก็เนี่ยเห็นไหม เอ็น เจ Staff สพบศูนย์หนึ่งคือใครก็ไม่รู้ปิดหน้าปิด อ๋อเป็นสตาฟสถาบันโอเค แล้วก็เบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยไตเติ้ลกมลพันธ์มีอันนี้เดินมาแล้วแต่ว่าได้ยินสิ่งที่พี่พูด นะคะ ขอเรื่อยๆเลยค่ะขอเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคหน้าใสทุกคน อีกคนหนึ่งก็เห็นโซฟาอย่างเดียว อย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวพี่จะดู นะคะ อ่าโอเค อ่าได้แล้ว ก็ดูหน้าตามีอนาคตทุกคนนะคะ อ๋อนี่แบ่งปวกันแล้วเหรอคะ อ๋อโอเค ค่ะก็ขอให้เรียนอย่างมีความสุขอันนี้เราจะต้องเรียนออนไลน์กี่กี่วันถึงมาเจอกัน อ๋อเหรอในชีวิตก็อยู่ในจอ เนาะนี่เรียนทั้งวันป่ะฮะหรือ เหรอตายแล้ว นะ โอเค โอเคได้เห็นหน้ากันแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะหน้าตามีอนาคตทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะอ่าผู้เกี่ยวข้องทุกคนจริงๆพี่มีพี่มีชั่วโมงใช่ไหมที่จะต้องบรรยายใช่ไหมแต่รู้สึกว่าไม่ว่าง เออก็เลยไม่ได้บรรยายเสียดายจัง นะคะ นะคะก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะที่อันนี้ต้องสมัครมาก็เขาได้สมัครเข้าเรียนนะคะเพิ่มพูนความรู้นะความรู้ไม่ได้มีแต่หนังสือความรู้มันอยู่มีรอบตัวเพราะฉะนั้น เก็บเกี่ยวความรู้ให้เยอะที่สุดแล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะรวมกับตัวเอง กับเพื่อนร่วมงานกับครอบครัวแล้วก็กับกลุ่มเป้าหมายเรา นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มานั่งนะคะตั้งแต่ทาง กรมสค กรมพัฒนาสังคม พก ฝั่งนี้ผู้ตรวจราชการ แล้วก็ดยแล้วก็ทางพช พชมากี่คนฮะอ๋อสองคนแล้วท่าน อ๋อกรมผู้สูงอายุแล้วก็ที่เหลือจากนั้นก็คือนักศึกษาใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ณ บัดนี้นะคะขอให้ทุกคนตั้งใจ แล้วอ่าเขาเรียกนะ พยายามเก็บเกี่ยวความรู้จาก จากวิทยากรทุกท่านนะนะคะแล้วก็ขอให้การฝึกอบรมครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ทุกประการค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าครับ